นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ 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 สัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนาย